วันนี้โทนี่พาทุกคนมาอยู่ในเขตอำเภอหางดงแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าในการสร้างบ้านนะครับ โทนี่แนะนำที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านในฝัน และ location ตรงนี้เป็น location ที่ค่อนข้างดีนะครับ ใกล้โรงเรียนนานาชาติต่างๆ ใกล้ตลาดสดแม่เหียะเพียง ห้า นาที ไปยังพืชสวนโลกเนี่ยเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านในฝันนะ จากปากทางเข้าโครงการเนี่ยขับเข้ามาจะเจอซอยขวามือนะครับ ขับเข้ามาสุดซอยเนี่ยก็จะเจอที่ดินแปลงนี้นะครับ และก็จะเห็นป้ายของโทนี่ติดอยู่นั่นเองนะครับ รายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะฮะทุกคนก็คือ มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางวานะแล้วก็ในส่วนของที่ดินข้างๆเนี่ยเขายังติดลำเหมืองสาธารณะด้วยนะครับทุกคน เวลาที่เรามาปลูกบ้านเราก็ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ด้วยนะซึ่งที่ดินตรงนี้นะฮะเขาก็จะอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันปตทด้านหลังเลยนะฮะทุกคน ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเสนอขายราคาอยู่ที่ตารางวาละ สี่หมื่น บาท ก็เท่ากับ ห้าล้านห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ ผมจะให้ต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลยนะฮะ ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะโทรโดยตรงหาโทนี่ได้เลยนะ หรืออยากจะขอ location เนี่ยเพื่อจะดูนะครับ สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ยินดีที่จะตอบคำถามทุกท่าน ท้ายนี้นะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ตามดูนะครับว่าตอนหน้าโทนี่จะพาไปดูที่ดินสวยๆแปลงไหนในเชียงใหม่อีกครับ